หลังจากที่เราใส่ละเอียดค่าน้ำหนักในภาพแล้วนะคะ วันเดี๋ยวเราจะมาลงน้ำหนักแสงเงากันนะคะ ตอนนี้พี่กำหนดน้ำหนักแสงให้แสงเข้ามาทางด้านซ้ายนะคะ ดังนั้นเงาของคนจะตกไปทางด้านขวานะคะ วันนี้พี่ก็จะร่างด้วยดินสอเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาลงเส้นกันได้เลย เอาภาพรวมก่อนนะคะ เอาเงาคนที่พื้นก่อน ร่างด้วยดินสอใช้ปากกาเบอร์ศูนย์ศูนย์ห้าลงนะคะ ลงเป็นเส้นแนวนอนค่ะ ขีดเป็นเส้นเรียงกันนะคะ อันนี้คือเงาของคนที่นั่งเก้าอี้แล้วก็รถเข็นเด็กนะคะ ต่อมาจะเป็นเงาฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือเงาต้นไม้นะคะ จะเห็นนิดหน่อยค่ะ ก็ลงเลย อันนี้เป็นเงาคน เอียงอยู่ในองศาเดียวกันนะคะ ล่างก่อนค่ะ นี้คนข้างหน้าเราก็ ลงเงาทับไปเลย หลักๆลงเป็นเส้นตั้งนะคะ ส่วนไหนที่อยากให้เข้มก็ ลงเป็นเส้นเฉียงทับไปอีกหนึ่งชั้นค่ะ นี่ป้ายในร้านก็ ถ้ามันโล่งมากก็ใช้เส้นช่วยได้นะคะ ก็คือการตัดเส้นเน้นเส้นนะคะ แบ่งระยะเท่านั้นเอง เราจะใช้เบอร์ศูนย์แปด ตัดขอบที่เป็นส่วนด้านหน้านะคะ เน้นหนาๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้เบอร์ศูนย์สามเน้นในส่วนระยะกลาง เป็นแค่ outline นะคะ ให้มันเด่นขึ้นมาอีกนิดนึง เบอร์ศูนย์สามนะคะ ตัด outline ตรงที่เป็นแม่ outline คือรอบนอกอย่างเดียวนะคะ ที่เหลือส่วนที่บางที่สุดใช้ดินสอช่วยค่ะ ข้างหลังเติมนิดเดียวพอค่ะ ส่วนที่เป็นกระจกค่ะ เราจะใช้เป็น ดินสอนะคะ ด้านหลังที่มืดถมด้วยดินสอได้หมดเลยนะคะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเขียนภาพ perspective หนึ่งจุด แบบใส่รายละเอียดตัดเส้นปากกาแล้วก็แรงเงาค่ะ